สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแนะนำนะครับ การเปลี่ยนสีต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดเส้น เปิดเส้น volume บ้างนะครับ แล้วก็เปิดเส้น bid ask นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ปิดตาราง เส้นตารางที่พี่เห็นอยู่หน้าจอนะครับ รวมถึงการย่นกราฟ หรือว่าขยายกราฟให้ภาพใหญ่กว่านี้ โดยเอาตัวเลขนี้ออกอ่าวิธีการแรกเลยนะครับนะครับ ผมขอสอนง่าย ๆ ก็คือการเอากราฟเนี่ยให้ใหญ่ วิธีง่าย ๆ เลยครับ พี่กดแค่ลูกศรขึ้นลงเลยครับเพราะว่าเราจะไม่อยากเห็นราคา สมมุติเราดูทองอยู่ เราก็อยากปิดเราไม่อยากให้ตัวเลขขึ้นโชว์ เราแค่ปิดแค่นี้ครับ ตัวเลขก็เห็นไหมหายไปแล้ว เราก็เห็นกราฟเรียบร้อยนะครับ อยากได้กลับมาก็กดที่เดิมนะครับ กดตัวลูกศรขึ้นลงนี่แหละครับ แค่นั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาเปลี่ยนสีกันอ่าโดยกดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเข้าไปที่คล้ายๆกับตัวเครื่องหมายการตั้งค่านั่นแหละเป็น tool นะครับเนี่ยอ่าเป็นเฟืองนะครับ พี่กดเข้าไปนะครับพี่ก็เลือกเลยครับ อันดับแรกเราจะทำอะไรกันก่อนดี อ่า เราเพิ่ม volume ไหมอ่า เรากด volume เราอยากดู volume ก็กดเพิ่ม volume เข้าไปเห็นไหมเราแค่เลื่อน volume นะครับเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นราคา bid ask หรือ bid offer นั่นเองนะครับ พี่ลองดูครับ ลองดูนี่ ราคา sell ราคา buy พี่ sell ได้ราคาไหน buy ได้ราคาไหนครับ ก็แค่กดแค่นั้นเนี่ยครับ มันจะขึ้นมา สอง เส้นครับ เรามองไม่ไม่ชัด เดี๋ยวผมจะขยายให้แป๊บหนึ่งขยายโดยเปิดนี่ครับ time frame หนึ่งนาทีพี่ก็เห็นเห็นชัดขึ้นแล้วเห็นไหมอ่า ราคามันก็จะไม่ใช่ราคาเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดให้พี่ดูอ่าปิดปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นเส้นเดียวแค่นั้นเลยนะครับ ไม่ยาก อันตัวนี้ โอ เอช แอล ซี คืออะไรพี่ ถ้าเราปิดไปเนี่ยเราจะไม่เห็นราคาของแท่งราคาราคาเปิดปิดนะครับของแต่ละแท่งพี่ลองดูหน้าจอด้านบนนะครับเนี่ยครับปิดไปมันจะไม่มี แต่ถ้าเราเปิดเราจะเห็น อันเนี้ยดีไว้พี่เปิดไว้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อไปนะครับพี่จะเปลี่ยนสีกราฟนะครับหรือว่าจะเอาเส้นตารางเนี่ยออกวิธีการง่ายๆ ก็เหมือนเดิมครับพี่กดเข้าไปที่เดิมนะครับกดที่รูปเฟืองนั่นแหละครับอ่าเข้ามาเลือกที่สีนะครับเลือกที่สีเสร็จนะครับพี่เห็นตารางไหมเส้นตาราง พี่อยากได้สีไหนก็แค่พี่ก็เอาเส้นตารางเป็นสีเดียวกับพื้นหลังนั่นเองนะครับมันก็จะไม่มีเส้นแล้วนะบันทึกไปเรียบร้อยเห็นไหมเส้นหายแล้วต่อไปนะครับคืออะไรพี่อยากเปลี่ยนแท่งเทียนแท่งเทียนนะครับขึ้นหรือลงอ่ะพี่ลองดูนะครับขึ้นหรือลงอ่ะขึ้นพี่อยากได้สีอะไร ขึ้นเราต้องอยากสีเขียวถูกไหมหรืออยากได้สีอะไรก็ได้นะ อันนี้แนะนำนะ อันนี้ขึ้นเขียวเห็นไหมอ่า ลงเอาสีอะไร สีแดงนะครับ ลงคือสีแดง แต่ละนี้เราดูกรอบนะ แต่เรายังไม่มีเนื้อเทียนนะ พี่เห็นไหมอันนี้คือแท่งเทียน เอาตรงเนื้อเทียนนะแท่งเทียนขึ้นก็เอาสีเขียวเหมือนเดิม อ่า บันทึกปุ๊บเป็นเขียวแล้ว แท่งเทียนลงเราเอาสีแดงเราก็กดแดง แต่ถ้าเราจะกรอบอย่างเดียวก็ได้นะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมครับพี่ๆ เส้นเราอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เส้นเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันก็จะบอกให้พี่หมดเลยพี่จะเอาเส้น bid ask เนี่ยสีอะไร volume สีอะไร แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ ง่ายไหมครับพี่ ถ้าง่ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาเคล็ดลับหรือ trick ดีๆนะครับมาฝากนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ช่องทางการติดต่อสมัครใช้งาน beston เอฟ เอ็กซ์ ดับเบิลยู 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 ดอท beston เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท แอท beston เอฟ เอ็กซ์ เปิดประสบการณ์เทรดที่ดีไปกับเรา beston เอฟ เอ็กซ์